ไปครับไปครับผมเจ็บหลัง
ยากตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเย็ดแค่
เจ็บ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยลุก
จาคอบ
หนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
มึงออกไปต่อยกับปีเตอร์ดิ
เฮ้ย
กูอยากเห็นไปแล้ว
เอางั้นเหรอ
เอาหมองเลไป พี่ปีเตอร์เจอกันที่บางนานะวันพรุ่งนี้
ได้ครับพรุ่งนี้นะ
วันนี้แน่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไหวแล้วไม่ไหวแล้วบอสไม่ไหวแล้ว
ผมก็ต้องไป
ตรงนี้เลยป่ะครับ
OC เริ่มไม่ได้แล้วเหมือนกัน
อะไรนะฮะ
หมายถึงว่ามันดึกเกินไป OC เริ่มไม่โอเคเท่าไหร่
ชัดเลยอ่ะ
อ๋อ
เสียงเหมือนจัด
เหมือนพี่ชูศรีเหรอ
ใช่ครับ ฟังดี
ต้องพูดคำว่าอะไรฮะ
พูดแค่นี้ก็เหมือน
ๆนี่แหละครับพูดแค่นี้ก็พอครับ
ต้องพูดคำว่าอะไรฮะ
แล้วเราฟาร์มคนเดียวเรารวยขนาดนี้เราทำยังไงอ่ะ
กาชา
นั่นไง
อ๋อ ไม่ธรรมดาเว้ย เปิดขายสักรอบดีกว่าพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เปิดขายเนาะ เฉพาะปีเตอร์คนเดียวเลยเปิด
<laughs>
แล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกที
ใช่
หมดตัวแล้วครับ
ก็ค่อยมาเจอที่บางนา
เอางี้พรุ่งนี้ผมเปิดขายกาชา100,000 ลูกสำหรับคุณคนเดียว ถ้าหมด
100,000 ลูกอะครับ
100,000 ลูกถ้าหมดก็มาเข้าเคียวสวยได้เลย
100,000 ลูกนี่
อ๋อที่บอก1 ล้านไม่ใช่1 ล้าน IC อ่ะอ๋อ
เปิดจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวใจเย็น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 แหมเราเนี่ยวู่วามนะเรา
เดี๋ยว
100,000 ลูกนี่เปิดไข่เป็นวันเลยนะฮะ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น เพราะถ้าเปิดจริงกูคงซื้อแล้วตอนนี้ไม่เหลือตังค์แล้วเนี่ย
พี่หนุ่มเนี่ยพ่อพะโบเหลือตังค์
หมายถึงซื้อพอร์ต
63 บาท
63 บาท
ผมไม่
ถ้ากูแลกไม้อ่ะถ้ากูแลกไม้เลยจะเหลือ63 บาทตอนนี้มี 60,000 อยู่
อ๋อ
60,063 ถ้าแลกเหลือ63 บาท
เป่าอะไร
ข้าวยังแดกไม่ได้เลย
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
ไม่แล้วประเด็นคือ
ขายคืนที่ไหน
บูปิ้นนี่เฮียให้กูไปตีสนับชิบหายหายไป 80,000
เป่าอะไรเป่าอะไร
มันยังมีอยู่ยังมีอยู่
ไม่ได้มาเล่นสนุกสนุกนะ
ได้ครับ
แปล
บอสจะได้ไม่ต้องซีเรียสยาวเลยไหมหรือไง
หรือแลกมาเลยวะล่ะ
แล้วนี่เอานี่มีอยู่เป่าอะไรเอาเป่าอะไร
ไม่
เอาเป่าอะไร
ไม่ก็แลกมาก่อนเดี๋ยว
ก็เร็วๆก็ติดไว้เป่าอะไร กระเป๋าอะไร
105เชี่ย
แล้วประขวดไม้
กูอะ
ประขวดไม้มา
โอนเป็นล้านนี้น่ารักหน่อย
เปิดประตูให้แล้วครับ
ถ้าพ่อพาโบแรกไม้ก๊อฟจะมูลค่าเท่าไหร่2 ล้านกว่าๆป่ะไม้ก๊อฟชิ้น
2 ล้านเลยเหรอ
2 ล้านเดี๋ยวผมว่าคุ้มนะการที่ได้ความสนุก
โนเนียโอนมาให้ล้านหนึ่ง ก็โอเคอยู่
ไป
1.7 ล้านครับ ไป
หมดเป็น1.7 ล้านอ่ะเนี่ย
2.7 ล้านถ้าแรก
2.7 ล้าน
ใช่ครับ
โห
นั่นนะแลกความสนุกไม่ตายก็หาได้ไป
ใช่ครับ
ถ้าไม่ง่วงแค่นั้นไม่ง่วงก็หาได้จริงแค่นั้นเลยไป
ไปครับไปครับผมเจ็บหลัง
ได้ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเย็ดแค่
เจ็บหลัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยลุก
แย่แย่แย่
ได้ว่ะได้ว่ะ อันนิดนึงมานิดนึง
เอาเหรียญแล้วหรือยังฮะเหรียญในตู้อ่ะหรืออยู่ในตัวแล้วเหรียญอ่ะ
เต็มตัว
แค่นั้นยิ้มยิ้มนะ
ฟาดโต๊ะทีนะก็ได้มา
เอาบูปิ้นไปก็มายัง ฮะ ครบหมดแล้วนะ เช็คนะเช็คนะ
บอ
นี่คือทำอะไรจะแลกเหรอ
พรุ่งนี้เขาจะได้อารมณ์ดีได้หวดหน่อย สักพักจะขอบหวดร่วงอีกรอบหนึ่งตายแล้วร้อนกว่าเดิมอีกทีนี้
กูต้องกดยังไงวะเนี่ย
ใจเย็นครับ ไปที่ Weapon Scrap yeah
Weapon Scrap โอเค
แล้วเรื่องที่ไมค์กอล์ฟ
อ๋อโอเคเห็นละเห็นละเห็นละ
เคเคโกมีเปล่า
จังหวะนี้
เคโก
ไม่น่ามีหมดแล้วนี่
ไม่ต้องใช้ไหมหรอ
อ๋อไม่ต้องใช้
ใช้แค่ KK token
ไม่ใช้โอเคครับ
โทษโทษโทษ
แล้วก็ก๊อปขับอ๋อได้เลย60,000
เท่านั้นเลย
ขออนุญาต
เท่านั้น
ขออนุญาตซาวเสียงเหมือนนี่นะ
ไหมครับมีซาวไหม
เหมือนไอ้นี่เหมือนนี่อะไร
ไทยกบุต
เกมโชว์อะ
ยังไง
โซเชียลว่าไงครับโซเชียลว่าไงตีหรือไม่ตีตีหรือไม่ตีครับเอาไงครับเอาไงครับ
ยังไงครับ
ไงครับมาเลยครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมตัดโฆษณาสักครู่เดียวครับ
ตีกดหนึ่งครับตีกดหนึ่ง ไม่ถึงว่าเอาแลกเลยในกดหนึ่งไม่แลกกดสอง
เอาไงแชทถาโถมอีกทีนี้
แลกกดหนึ่งไม่แลกกดสอง
นับไปทันนะบอสพูดอย่างเงี้ยนับไปทันนะเป็นหมื่นนะคอมเมนต์ ผมลองแล้วเมื่อวานอ่ะ
หรือไม่แลกครับ
หนึ่งหรือสองหนึ่งหรือสอง
ลอมดีเลย โอ้เปิดด้วยสองเปิดด้วยสองว่าเปิดด้วยสอง
เฮียแล้ว
เปิดด้วยสองก่อนว่า
เดี๋ยวพิมพ์ช่องบอสครับไม่ใช่ช่องผมนะ
<laughs>
ใจเย็นนะใจเย็น
แม่หมอแม่มาช่วยเหรอแม่มาช่วยเหรอ
พาขึ้น
แต่ดีใจ
ไอ้สองมาเอ้ยสองนำว่ะ สองนำว่ะ สองนำ
ถ้าสองนำพรุ่งนี้มายืนตีอีก50 ที ไม่ได้แล้วค่อยว่ากัน
นับ1 ถึง 10 1 2 3
ขอบคุณคุณออมด้วยครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่กดเป็นผู้สนับสนุนนะครับขอบคุณนะครับ
7 8 9 สองว่ะ ส่วนใหญ่ไปสองว่ะ ไม่ให้แลกว่ะ
เอาแล้ว
250ก่อนครับบอสค่อยลุ้น
เขาอยากให้นี่ไง ไว้
อยากให้ผ่านไม้ไงเก็บไว้ปากฉลาม
ให้ผ่านไม้
ไหนก็ยืนขนาดนี้นะ แปลมาเลย
เบาะเดียวเบาะเดียว
แปลมาเลยดีกว่าจะได้ครบ150
เอาทางที่เราได้ไปนอนกันไหมฮะ
ขยี้อีกแล้วนี่
ไปนอนกันเลยปีเตอร์
เดี๋ยว เดี๋ยวนะผมแบก 4ชุด
ผมลุ้นอะ
ผมแบก4ชุดพี่โนเนียแบก4ชุดพี่ชายหาดแบก4ชุด มองเลแบก4ชุดพ่อพะโบยืนอยู่เฉย
โอเคไหมทำแค่ตีแล้วก็ร้องเพลงโอเคไหม
อีก50ภายในคืนนี้เหรอกี่โมงเนี่ย
ใช่ตีสอง
ๆฮึบ
ไม่ต้องเลยไม่ต้อง ตีเลยไป
นี่พรุ่งนี้ยังไม่ไหวแล้ว
เนี่ยพรุ่งนี้แกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็งงงี้งงี้วันนี้แหละ
ตีพรุ่งนี้3 ทุ่มกูเข้ามาแล้วตีเลย
เอาอย่างวันนี้บอกทุ่มหนึ่งยังไม่เห็นเลย
จริง
คืออะไรพูดก่อน
เท่าไหร่แล้ว
200แล้วใจรัก
ไม่ติดไม้เลยเหรอ
ใช่
เลิกซะนะอย่าตีเลยอาวุธอะไม่ต้องใช้หรอกมือเปล่า
กำลังกล่อมอยู่เอ็งพูดทำไมเนี่ยกำลังกล่อมให้ตีต่ออยู่เนี่ย
เอาไงไม่ต้องเอาไงแต่ตีจะขับเอาของเลย
พรุ่งนี้เก็บไว้พรุ่งนี้
มันดึกแล้วให้ป้าไปพัก
พรุ่งนี้50ทีนะ
เป็นไง
มันดึกแล้วมันจะตี 2แล้วให้ป้า
เดี๋ยวหลัง airdrop ก็ได้ค่อยมา เดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่พาขึ้น
อย่าว่าพ่อหนูได้ไหม
อย่าว่าพ่อได้ไหม
เองทำไมไม่ไปนอน
ข้าจะเอาอีโคไปขาย
ไปแยกย้ายก่อน
ไป
ป้าไปนอนได้แล้วป้าบินตรงนี้เลย
บินตรงนี้พรุ่งนี้กลับลำบากกันเนี่ย กด F11 ไม่ได้ด้วยไม่ใช่พ่อด้วย
ไม่ดีนะแบบนั้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
โอ้โหไม่เจ็บไหล
ตอนนี้ไม่เจ็บ
นี่ไง
พี่โจน
นี่ไงพี่โจนกด1หรือกด2อ่ะพี่โจนกด1หรือกด2
แบบไม่ต้องรู้เลยเอาแบบไม่ต้องรู้
พี่อ่าน1หรือ2
1ดิ
เจ็ดโด
เอาไงเอาไง
จาคอบ
หนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
มึงออกไปต่อยปีเตอร์ดิ กูอยากเห็นไปแล้ว เอามองเลไป
มองเลไปดิมองเลตึงกับผมอีก
ส่งตัวตึงมาเลยเหรอ
จะต่อยกันเหรอหนูดูด้วยดิหนูไม่ห้าม
แต่ผมอ่อนนะบอก
ปีเตอร์เขาอยากจะยุบแก๊งมาอยู่กับเราเลยบอกว่าลองต่อยกัน มองเลที
ไปครับไปครับไปครับ
ไปครับไปครับ
แก๊งคนเดียวอะครับ
เนี่ยไปครับ
แก๊งมีคนเดียว
ใช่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 
ฮะ
ขายกี่
ไม่น่าเรียกแก๊งนะ
อันเหลือปลาอีก2-3
จริงเหรอเขาคือแก๊งจริงเหรอ
ตัว
เนี่ย
เขาจะต่อยแล้วเขาจะต่อยแล้วเขาจะต่อยกันแล้ว
เขามีเสื้อไฟขับจริงด้วยว่ะ
จริงจริงของจริงของจริง
ทั้งสล็อตเขามีอยู่คนเดียว
ใช่ครับ
เชี่ย
เขาซื้อ painkiller ประมาณ200
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่สอบถามด้วย
โอ้โหเฮียมอง
ร้อยยับยับเลยวะเจอหมองเหลืออะไรอะบอส
ไม่เอาตายมันได้ไหมอะ หมอมา
สมัดเลย
ไม่เอาตายดีกว่า
ไม่ได้เอาให้สุดดิ แต่เข้าแก๊งมันต้องเอาให้สุด
ฝึกเยอะไปต่อยใต้น้ำตก
พี่ปีเตอร์สู้เขา
อีกเยอะ
เยอะ
เยอะเลยไฟขับลูกเอ้ย
แล้วก็เอาตัวซะตึงไปเชียร์ไม่ให้ test กับ
ก็ชื่อแก๊งเขาชื่อไฟขับเลยนะ
ถ้าเขาไปเอาเอดีว่า
ไฟขับ
ปลุกเขาขึ้นมา
ปั๊มมาปั๊มเข้ามา
ผมมีที่พี่ให้ผม
ทำไมไม่ให้เขาต่อยกับป๊าล่ะครับเผื่อเขาจะมีโอกาสชนะบ้าง
เขาได้เข้าแก๊งทันทีอ่ะเขาต่อยกับป้า
นั่นพ่อหนูนะลูก
ใช่ครับนี่เหรอพ่อหนู
ให้เกียรติไม่เลยเนาะ
ใครๆเขาก็บอกว่าพ่อตึง
หมายถึง
ต่อยอะลูก
โอ้โหเลยเหรอ
โอ้ครับ
โอ้เรื่องง่าย
เออเรื่องง่ายๆอะไรเงี้ยบ้องหูไปทีนึง
ๆหมัดนั่นนั่นเอา
ทำอะไรพี่โจน
ไปขนปลา
ทำอะไร
เฮ้ยโหสั่งว่าปอบอะไรวะฟาร์มดิฟาร์มอยู่แล้ว
เย็ดจอ
ข้าวใช่ไหม
ข้าวอะไรจะให้วัว
ทำข้าวหรือเปล่า
ก็ข้าวสิมาโทเราเคี้ยวสวยนะไอ้หม่องก็เอาซะสุดมือเลย โอ้โหไอ้นี่
เอาผมก็ตายอ่ะ
โอเคดีนะดีนะจะได้เขาจะได้ฝึกฝนมาเพิ่ม
อืม
ไปไหนแล้ววะ
ผมไปนอนนะครับ
ครับ
โอเคโอเคพี่
อาวุธได้ปะเนี่ยคุณพาโบสรุป
ผมตีเหรียญมา200 ครั้งแล้วครับเอ้ยปีเตอร์
ทำไม
ออกแล้วเหรอ
ปีเตอร์ไปเลยวะ
เชี่ยงอนเหรอ
ไม่
งอนเหรองอนเหรอคืออะไร
ไปนอนโรงพยาบาลมั้งหรอไปนอนโรงพยาบาลเนาะ
ไม่มันวาร์ปหายไปเลยป่ะเนี่ย
ไม่ขอบมันไปนี่ไป AED ให้
อ๋อ
อาจจะไปรักษาตัวแล้วมั้งเขาต้องให้เขาฝึกฝนอีกสักพักนะครับถ้าแบบนี้
ใช่เพราะ16 ถึง 20อ่ะต้องเอาตัวจี๊ดเลยอ่ะ
ใช่
จริงๆ16 ถึง 20
ครับ
26 ถึง 20บอสคิดคร่าวๆเลยนะว่าจะแบบรับยังไงใครอะไรเงี้ยเผื่อมันต้องมีคนมาอยากขออยู่แล้ว
ต้องมีการ test ฝีมือกันนะครับ
ใช่ต้อง test ฝีมือต้อง
คิดคร่าวๆไว้เขาก่อนคร่าว
กลุ่มเพราะว่าตอนนี้มีคุมะคนหนึ่งแต่คุมะก็ตึงอยู่ แต่เข้าป่าไปนานไม่รู้จะต่อยเป็นหรือเปล่าตอนนี้
คือเราต้องอาจจะ test ต่อสู้อย่างเดียวหรือคุณโบอยาก test
แล้ว เรื่องค่าขยายสล็อตด้วยนะบอส
เรื่องะไรอย่างงี้ด้วยครับหรือว่าเน้นต่อยตีเลยตอนนี้
แต่ผมคือผมว่ามันต้องแบบครบวงจรเลยฮะ
แสดงว่า all round เลยคือต้องมาแบบว่า
โรนัลโดมาเลยฮะ
ต้องคัดทุกอย่างครับ
ซูเปอร์สตาร์ต้องเป็นซูเปอร์สตาร์
ซูเปอร์สตาร์คือคุยกับพวกเราได้ทุกคน
ครับ
ฝีมือได้ใช้งานได้
ขับรถดี
ใช่
เอาวะ
โมโจไหมล่ะ
ให้มันเป็นแอดมินดีแล้ว
ครับแม่ไอ้นี่ชอบดึงคนหลังบ้านขึ้นมาด้วยไอ้ห่าเนี่ย ดีครับเห็นด้วยครับคุณพะโบครับเดี๋ยวช่วยกัน คัดกรองครับ
ได้ครับ
อยู่นี้อยู่ดึกนะครับ
ตีอาวุธเนี่ยหงุดหงิดมากเลย อยู่กับชายหาดสองคนนี่ไม่ได้เลยทั้งแก๊งเลยที่เหลือได้หมดแล้วอะ
มันเอาไปแลกเลยไม่ได้นะครับ
แลกเลยได้เลยเสียดายเหรียญ
อ๋อโอเคเก็บไว้ก่อนรอของถูกใจก่อนครับ
แต่พรุ่งนี้ถ้าตี50ทีไม่ติดแลกเลย
อ๋อโอเคครับ มันจะไปติดแถวตีที่42เลยแถวๆนั้นนะ
222ก็ติดแล้ว
มีคำถามว่าใครจะหาเงินค่าขยายสล็อต
ตอนนี้เงินแก๊งมีอยู่400,000ป่ะครับถ้าจำไม่ผิด
ต้องใช้เท่าไหร่เหรอครับ
500,000บาทรอบ กับอีกกี่เหรียญน่ะ
ได้เสื้อตัวใหม่ด้วยนะครับ
เสื้ออย่าเพิ่งไปนับเอาตังค์ก่อนตอนนี้
เสื้อตอนนี้ยังไม่มียังไม่ได้ติดต่อเลยครับ
16 ถึง 20เงิน500,000และเหรียญ ตามสล็อตอีกใช่ไหม
ใช่
ใช้เงิน500,000เหรียญ5อัน แล้วครั้งแรกนะคนที่จะขึ้นคนที่16คือเหรียญ5อันแล้วก็พกมาอีก16อันเพื่อขึ้นคนที่16
โอ้โห
ก็เท่ากับว่าวันนั้นต้องพกมา21เหรียญ
สำหรับคนที่16ซึ่งตอนนี้เรามีไหมเรามีอะไรอยู่บ้างครับ
ไม่มี
เราจบที่ตอนนี้เราจบที่15สล็อตครับ
แล้วก็
มี400,000
ถูกไหมครับ
มี400,000พี่โจน400,000
อ๋อแล้วก็อาจจะต้องเป็นฤดูกาลที่เราหารกันทำเหรียญอีกครั้ง
เหมือนกันใช่ครับเหมือนกัน
ไม่แล้วไอ้400,000 400,000นี่คือรวมกับค่าขาย
ฮิวแคสตัดปูน
เอาอีกแล้วเหรอ
โดนเหรอ
เขาจะไปเฉิดฉายเหรอ
ไปกับพี่เมลอนครับ
รถจากขอบไหนวะ
เอาเต้าหู้ไป
ไอ้400,000นี่คือรวมขายกัญชาใช่ปะใช่มั้งหรือยังไม่รวม
ตั้งเองไม่ได้เอามะม่วงมาเหรอ
เอามา
ไม่ขอบ
นู่น เป็นมะม่วงบูด
ไอ้ที่ว่านี่เงินสดหรือว่ารวมอย่างอื่นแล้วด้วย
บัตรจ่างเงินสดไม่ใช่เหรอ
ประมาณ490,000
นี่รวมกัญชาฮะ
ยัง
รวมแล้วรวมไปเท่าไหร่
เมื่อวานให้ไป 33,500
อ๋อแต่
มองทยอยให้
ขายนะ
ใช่ใช่เหลือเยอะเลย
สบาย
พรุ่งนี้อีก50ชุดครับพ่อโบ
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
โอเคครับ
ไม่ติดก็ไม่ต้องตีแล้วป้าเหนื่อย
ไม่ได้ดิไปเล่น airdrop แม่งโดนเขากระทืบอย่างเดียวเลย
พี่โนเนียรถอะไรมาครับ
มากับบอสเนี่ย
มินเนี่ยหน่อยจะตัวตึง
ฝากรถบอสไว้ให้หน่อยนะ เก็บรถไว้ให้ผม
ฝากเลยนะ
เก็บรถพ่อพาโบไว้ให้หน่อยยืมรถหน่อย
ป้ามันเอารถป้าไปทิ้งบนเขาครับ
ไม่
ทิ้งบนเขาเลยไปจีบอยู่สองคนเห็นอยู่นะ
เฮ้ย
เห็นได้ไงก่อนอ่ะ
กล้องติดหน้ารถ
อ๋อ
มา ข้าก็พูดแบบนี้แหละเงียบๆเลย
จะดูไหม
สองคนนี้จีบกันเหรอ
ป้า
ใช่จีบกันพี่จน
อ้าว
แล้วก็ปากแข็ง
ไม่ใช่ครับเพื่อนการ friend zone ไงพี่โจนจำไม่ได้เหรอวันนั้นอ่ะที่บางนางอะ
อ๋อไอ้ดอกไม้ที่ถืออยู่นี่คือ
พี่จำไม่ได้เหรอผมจำไม่ลืมเลย
ถ้ามันยังไม่อยู่ก็ใส่ถุงด้วย
ป้า
หมายถึง
อะไรมัน
เดี๋ยวจะไม่มีข้าวกินนะ
โอเค
ขอโทษครับ
ดอกไม้เขาใส่ถุงพลาสติก
หยอกครับ
ด้วย
ถุงพลาสติกใช่ถ้ามันใส่แกงร้อนๆอย่าถือ
โอเค
มือพอง
ป้าแต่ดึกแล้วไปนอนด้วยครับเดี๋ยวไม่งั้นเราจะเรียกย่าเข้ามาเทศป้านะ
หวายยาหลับไปตั้งนานเลยหวายหวายมาจริงก็แน่จริงก็มาดีแน่จริงก็มาดีแน่จริงก็มาดี ก็มาดี
ท้าทายด้วย
พรุ่งนี้โดนแน่
มะละกอ50ว่ะ
เจอกันครับทุกคนงั้นขอบรถไปให้พี่อยู่นี่นะ
ไปเข้า
ไปตรงนี้เลยเหรอ
ก็เข้าดิเข้าไปในเมืองนี่
ไม่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละมาถึงปุ๊บก็ตีเลย
อ๋อโอเคโอเคล็อกคอล็อกคอ
แล้วถ้าไม่ตีตีหัวให้ด้วย
ตามนั้นครับตามนั้นเอาออกตรงนี้ครับออกตรงนี้เลย
นี่ เข้มงวดดีว่ะ
ล็อกรถหรือเปล่าประเด็นอ่ะ
โอ้ยเกือบกดแล้วเมื่อกี้